สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมค่ะ วันนี้ย่าหนิงไปวัดมาค่ะ
เจ้าไปวัดใด
ไปวัดหลวงปู่ขาวค่ะ
เป็นจั่งใด ไปละม่วนบ่
ป๊าด สบายอกสบายใจ
โอ้ หอบบุญมาฝากตินี่นะ
หอบบุญมาฝากสบายใจ
โอ้ หอบมาฝากไผ
หอบมาฝากญาติมิตรพี่น้อง ขอให้ทุกคน บริวาร เพื่อนมิตรสหาย เป็นญาติมิตรสหายนี่ให้ทุกคนเลย
เอา เอฟซีเด้ หอบมาฝากอยู่บ่
หอบมาฝากหมดเลย แล้วค่อยกา อุ้ย ค่อยสบายใจมากเลย ค่อยสบายใจมากเลย เอามาฝากนาจาด้วย เอาบุญมาฝาก ไปทำบุญ เอาบุญมาฝาก โอ้โห สุดยอด
สบายใจยังไงย่า เล่าให้ฟังหน่อยสิ
สบายใจ ไปวัดก็ไปกราบหลวงปู่ กราบหลวงปู่ขาวเพิ่น แล้วเพิ่นก็สนทนาด้วย
หลวงปู่เมตตาไหม
หลวงปู่เมตตา
เมตตายังไงบ้าง
เมตตาพูดไปแบบที่เป็นเหมือนเราเป็นลูกเป็นหลาน เหมือนเราเป็นลูกเป็นหลานไม่ถือตนถือตัว เหมือนเราเป็นแบบที่ว่ารู้จักกับเพื่อนมานานนะ แบบเหมือนแบบนั้นแหละ เป็นการสนิทสนม แล้ว โอ้ย เราก็เลยดีใจมาก แล้วก็ภูมิใจด้วย
ทำไมภูมิใจอีหยัง ภูมิใจอีหยัง จะภูมิใจอีหยัง
ภูมิใจ ภูมิใจ ดีใจ ภูมิใจ ภูมิใจที่ได้ไปวัดเพิ่น แล้วก็ได้ไปถวายน้ำ แล้วก็ได้ไปถวายกล้วยด้วย
โอ้ จะได้ถวายกล้วยบ่ โอ้
ใช่ เอากล้วย
ได้เอากล้วยไปถวายบ่ โตโตโต สิได้กล้วยบ่ เฮ็ดหยังก็กล้วยไปเบิดบ่
โอ้ ทำอะไรก็กล้วยไปเบิด
เออ เฮ็ดหยังก็กล้วยไปเบิด
กล้วยก็สุกพอดี งามเหลืองพอดีเลย ที่วัด
กินคือจั่งสิแซ่บเนาะ
ใช่ ที่วัดก็มี
มีหยัง
มีเต่า มีอะไรนะหมู่นั้นแหละ เพิ่นก็เอามาให้กิน ก็
วัดเป็นจั่งใด เงียบสงบบ่ เย็นสบายบ่
วัดเป็นวัดป่า วัดป่าวิปัสสนา วิปัสสนา
เอา ลืม ลืม คิดก่อน คิดก่อน เอา ลืม เอา จื่อได้บ่
คุณ เดี๋ยววัดป่าคูณวิปัสสนา
พู้น เอาไปทั่วแล้ว ไปทั่วแล้ว
อีหลีได้
วัดป่าคำคูณ
วัดป่าคำคูณวิปัสสนา เออ แม่นละ วัดป่าคำคูณวิปัสสนา
<laughs>
อยู่ที่อำเภอปาปาก จังหวัดสกลนคร โอ้โห วัดใหญ่สงบ
อันมื้อนี้เป็นวันหยัง
วันพระ
โอ้ บ่ วันพระเลยเฮ็ดหยัง โอ้ เจ้าไปวัดก่อนวันพระ เจ้าก็เลยไปวัด
แม่น
ไปหาหลวงปู่ ไปกราบหลวงปู่
เออ แม่น
ไปสนทนาธรรมกับหลวงปู่
แม่น
แล้วทีนี้เจ้าก็เลยกลับมาบ้าน บ่โอ้
จ้า กลับมาบ้าน แล้วก็
หอบบุญกลับมา อิ่มคักมวย อิ่มบุญคักบ่
อิ่มบุญคัก หอบบุญกลับมา แล้วก็มาถึงบ้านก็มาทำบายศรี ทำบายศรีเสร็จแล้วก็นี่แหละชุดที่จะไปไหว้พระได้วันนี้ สวดมนต์ ก็จะไปสวดมนต์ไหว้พระ เพราะว่าเป็นวันพระ ก็จะ วันพระเราก็ต้องทำอย่างนี้ทุกวัน ปกติแล้วก็จะต้องทำบายศรีขึ้นกราบพระ
อันคาถาใดเจ้ามักที่สุด บทสวดใดเจ้ามักที่สุด
บทสวดนะบ่ พุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ
อันเจ้าสวดเป็นบ่
สวดเป็น
สวดให้เบิ่งแหน่ อยากฟังอยู่เด้ โอ้ย เสียงเจ้าสวดก็ได้
บ่แม่นแนวสิมาสวดเล่นเด้
เอ้า ก็ฟังก็ม่วนเนาะ ฟังก็มีความสุขเนาะ ระลึกถึงนั่น เอา เวลาเจ้าอันทำทานน่ะ ว่าจั่งใดนะ อันที่ว่าเวลาอันเจ้าไปทำทานจั่งใดนะ
โอ้ โอ้ ที่ว่าเราไปทำทานน่ะบ่ เออ เราไปทำทานเนาะ
วิธีการเด้ เวลาเฮาสวด เอาเว้า ไสๆ ก็วันพระ แล้วก็เฮาก็ลองเบิ่งดู เวลาเฮาสิให้บุญให้ทาน เฮาเฮ็ดจั่งใด
เวลาให้บุญให้ทานเฮ็ดจั่งซี้
เออ
เวลาเฮาไปทำทาน เฮาก็สิเอาเงินเนาะ เฮาไปทำทาน นี่เฮาก็มา ทรัพย์ของข้าพเจ้าได้มาโดยความบริสุทธิ์ ขอบูชาแก่พระพุทธ บูชาพระธรรม บูชาพระสงฆ์ จิตใจจำนงตรงต่อพระนิพพาน ขอให้ถึงเมืองแก้ว ขอให้แคล้วบ่วงมาร ขอให้พบพระศรีอารย์ในอนาคตกาลล่วงหน้าด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ
โอ้ แล้วก็ถวายบ่
หยอดตู้ถวาย
แล้วเป็นจั่งใดบัดทีนี้มีความสุขบ่
มีความสุข มีความสุข โอ้ย ได้ทำบุญแล้วก็ได้สมความมุ่งมาดปรารถนาของเราไป เราทำบุญแล้วก็มีความสุข
ความสุขมันเป็นจั่งใด บอกให้ฟังแหน่นะ สุขน่ะมันเป็นจั่งใด ความสุข
เจ้าบ่เคยสุขบ่เดี๋ยวนี้ ความสุขก็สบายอกสบายใจก็คือความสุข
เออ
ทำแล้วมีความสุขก็คือสบายใจ เออ คิดสิ่งใดก็สบายใจไปหมด คือมีความสุข
เห็นใส่หมาก็ยิ้มใส่ก็ยิ้มเลยแหละเนาะ
เอามีความสุข เห็น คือถืกเลข เจ้าเคยถืกเลขอยู่บ่ เมื่อวานนี่ข้อยถืกนะ ข้อยมีความสุข
ยิ้มเบิดมื้อบ่ เออ ฟ้อนเบิดมื้อ
ยิ้มเบิดมื้อ ฟ้อนเบิดมื้อ ถึงข้อยจะถูกน้อย แต่ก็ถูก
ว่าอยู่เนาะ จะไปไส
ถึงจะถูกแค่ เจ้า ทุนก็ดีอกดีใจเถอะเด้
ว่าอยู่ จะไปไสเจ้าก็ยิ้มใส่เบิด ตั้งแต่ใบไม้ใบคาไปเว้านำเบิดเนาะ เออ
ดีไปเบิด เห็นหยังก็ดีไปเบิด
เออ
โอ้ย เว้าก็คักไปเบิด ถ้าข่อยบ่ถืกเด้ จะว่าจั่งใด ข่อยบ่ถืกข่อยก็เศร้าเด้ เศร้า แต่
อ๋อ เจ้าก็เฒ่า เจ้ารู้จักทำใจบ่
เจ้าบ่
นั่นแหละทำใจเด้อ เจ้าคิด ถ้าหายใจเข้าก็ทำใจ หายใจออกก็ทำใจเด้อ
โอ้ยเนาะ ทำใจแบบนี้บ่
แม่น อันเจ้ารู้จักอยู่ว่าทำใจ เจ้ารู้จักอยู่บ่ปล่อยวาง
รู้จัก
เป็นจั่งใดล่ะทำใจกับปล่อยวางนั่น
ทำใจกับปล่อยวางนะ เฮ็ดซื่อๆ อยู่
เออ แม่น
เฮ็ดซื่อๆ อยู่ ปล่อยวาง ไม่มีอะไร ว่างเปล่า ทุกสิ่งทุกอย่าง เออ ไม่โกรธ ไม่โลภ ไม่หลง ข่อยรู้จัก
แล้วเจ้าเฮ็ดได้บ่
ข่อยก็เฮ็ดได้เป็นบางครั้ง บางคราว บางครั้งข้อยก็ทำไม่ได้ บางครั้งข้อยก็ทำได้อยู่เล็กๆ น้อยๆ แต่ข้อยก็ยังดี ข้อยก็ยังมีจิตสำนึก ถึงยังไงยังไงก็มีจิตสำนึกว่าเรายังไม่โชค ยังไม่เยอะ โอ้ย ใกล้สิได้ของเวลาสวดมนต์ไหว้พระแล้วนะนี่ เดี๋ยวข้อยจะขึ้นไปสวดมนต์ไหว้พระก่อนเด้อ วันนี้เป็นวันพระ จะไปต่อไปก็จะไปสวดมนต์ไหว้พระนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป บ๊ายบาย